ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP หกสิบ ตอน หลวงปู่สวงเทวดาในดวงใจ ตอนที่สอง จากความเดิมของตอนที่แล้ว เหรียญที่สองสามีภรรยาได้มาจากลุงกันหาสามเหรียญ คุณหนึ่งอยากได้ แต่ทางสองสามีภรรยา บอกว่าจะเก็บเอาไว้ให้กับพี่สาว คุณหนึ่งถึงกับอึ้ง เพราะว่าคิดว่าไม่ได้แล้ว มีทางเดียวก็คือต้องบอกหลวงปู่ ให้ดลจิตดลใจ ให้สองสามีภรรยาเอาเหรียญให้คุณหนึ่งแทน เรามาติดตามเหตุการณ์กันต่อไปพร้อมๆกันเลยครับ
เขาได้มาอีกประมาณเขาได้มาสามเหรียญผมบอกโอ้โหได้สามเหรียญเลยเหรอ ถ้างั้นแบ่งผมเหรียญหนึ่งได้ไหม
อืม
เออ
อืม
อย่างน้อยก็อ่าผ่านนางรองอยู่แล้วจะลงเทพอ่ะเดี๋ยวผมไปรอรับแล้วกันเขาบอกโอ้ไม่ให้หรอกเหรียญหนึ่งอ่ะเขาจะเอาไปให้อ่าพี่สาวเขาอ่าเขาบอกผมงี้นะ
อืม อืม
ผมบอกโอ้โหผมอุตส่าห์บอกนะน่าจะให้ผมสักเหรียญหนึ่งผมก็ยิ้มยิ้มนะก็พูดหัวเราะ
อืม
สักแป๊บผมก็นั่งกินข้าวอยู่ ช่วงนั่งกินข้าวก็เสียดายพี่อยากได้ ก็พูดในใจอ่ะหลวงปู่
อืม
หลวงปู่ช่วยดลใจให้เขาเปลี่ยนคำพูดได้ไหมเปลี่ยนใจได้ไหมและเอาเหรียญมาให้ผมได้ไหม ผมก็พูดแค่นี้แหละ ผ่านไปประมาณกับชั่วโมงชั่วโมงกับสองชั่วโมงฮะ เขาโทรมาเขามาอยู่ที่ปั๊มตาอ่าปั๊มตาดาวนางรองปั๊มเชลนางรอง เขาโทรมาบอก พี่ นึกยังไงไม่รู้อะ ให้พี่อีกเหรียญดีกว่าพี่ขับรถมาเอาเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
อืม
ระยะทางห้าสิบโลนะพี่ผมไปครึ่งชั่วโมงเออ
อืม <chuckles>
<laughs> น่า ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อแสดงว่าผมเนี่ย กับหลวงปู่เนี่ยซึ่ง
ต้อง
ในชีวิต
อืม
ครับพี่ในชีวิตนะ นอกจากหลวงปู่โลกอุดร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อือฮึ
ก็มีหลวงปู่สวงนี่แหละ
อืม
ที่ผมสัมผัสหรือว่าขออะไรอย่างนี้ได้
อืม
นะครับ นะผมก็เลยว่าเออเฮ้ยแสดงว่าหลวงพ่อนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วก็เราอาจจะ เคยเป็นลูกศิษย์ท่านหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
ผมก็ไปเอาเหรียญมานะครับหลังจากนั้น ผมก็กลับกลายเป็นว่าผมห้อยเหรียญเหรียญนี้เหรียญเดียวเลยนะที่ผมอธิษฐานแล้วได้เนี่ยเพราะถือว่าผมได้ฟรีนะ
อืม อื
ใช่ไหมฮะ
อ ๆ ๆ
เหรียญของพี่มาศโอเคผมก็ยังเฉยๆนะแต่เหรียญเนี่ยคือมันแบบปาฏิหาริย์นะถ้าเหรียญของพี่มาศนี่คือโอเคผมอาจจะขับรถไปส่งเนาะแล้วเติมน้ำมันเองอะไรเองเขาคงจะแบบ
อืม อืม ให้
ให้เสียไม่ได้อะนะอ่า เสร็จแล้วปุ๊บผมก็ใส่เหรียญนี้เสร็จ วันหนึ่งผมไม่ขายต้นไม้อันนี้เรื่องเรื่องที่ผมเจอที่จะโยงหลวงปู่โลกอุดรนะ
อืม
ผมไม่ขายต้นไม้แล้วผมปวดท้องมาก ผมนอนที่สุรินทร์ที่บ้านนะเอ๊ะทำไมมันปวดท้องเลยขนาดนี้ปวดแบบเป็นคนที่สุขภาพดีมากไม่เคยมีปัญหาเรื่องท้องเลย แต่ผมปวดเหมือนไส้มันจะแบบมันมันจะระเบิดข้างในอะพี่มันบิด บิดไปหมดเลย ผมนอนไม่หลับเปิดผมก็เปิดไฟนอนนะ แล้วผมก็ไม่รู้จะทำไงแต่ปกติจะถอดสร้อยพระ ไว้บนหัวนอนก็ เอาไม่วะใส่เลยดีกว่าวะหลวงปู่สวงนี่แหละ แล้วผมก็ คือลุกขึ้นไหว้พระไม่ได้นะ คือคือไม่มีใครรู้นะคือถ้าตายคือตายเลยไม่มีใครรู้เรื่องเลย ผมลุกไปไหนไม่ได้อะไรไม่ได้ทั้งสิ้นร้องก็ร้องไม่ออก แปลกมากพี่ยังมาคิดว่าโดนของหรือเปล่า พออยู่ดีๆมันเหมือนกับ มันมีมันมีเสียงดังเหมือนตรงหน้าต่างมันปิดดังปั้ง อย่างเงี้ย แล้วผมก็ตึกปวดท้องแต่ผมคิดเอ๊ะผมก็ใส่หลวงปู่นะคงไม่มีทางหรอกที่เรื่องพวกนี้จะเข้ามาอาจจะเป็นโรคภายในก็ได้เราคิดเนาะ เสร็จแล้วผมก็ฝันพี่ ฝันเปิดไฟนะฝันก็คือเราเราเราเหมือนเคิร์มอะฝันว่า หลวงปู่สวงอะเราเห็นหน้าแล้วล่ะในหนังสือเราจำได้ นุ่งผ้าขาวพี่ ไม่ใส่เสื้อมีแต่กางเกง เสร็จแล้ว ผมเดินไปเจอท่าน ท่านเห็นผม ท่านก็ยิ้มนะฮะแล้วท่านก็บอกว่าให้หยิบก้อนหินเนี่ย มันจะมีก้อนหินก้อนหนึ่ง ก้อนหินก้อนเนี้ยเอาไปไว้ที่บ้านด้วย ผมก็บอกเอ้าหลวงปู่ ทำไมผมมาเจอหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่ตายไปแล้วใช่ไหมครับ อะไรเนี่ยผมก็คุยกับท่านอย่างนี้นะแล้วถ้าให้ผมหยิบหินนะหยิบหิน ผมก็หยิบหินนั่นมา ผมจำหินได้แม่นเลยว่าเป็นลักษณะยังไงผมก็หยิบขึ้นมา เสร็จแล้วผมหลวงปู่ก็บอกว่า ให้ผมเดินตามไปพี่ ผมถามว่าหลวงปู่จะพาผมไปไหน บอกเดินตามมาท่านพูดอย่างนี้นะแต่พูดภาษาไทยด้วยไม่ใช่ภาษาเขมรด้วยเพราะผมฟังเขมรไม่ค่อยออก เสร็จแล้วผมก็เดินตามไปแล้วไปเจอถ้ำพี่ แล้วท่านพาผมเข้าไปในถ้ำ ผมเห็นอะไรรู้ไหมพี่ ท่านชี้ผมดูนะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กำลังฝึกวิชากับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ ลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลง นะ คือถ้ำนี้มันเหมือนเป็นถ้ำที่แบบเราเราเรารู้เรื่องราวหลวงปู่โลกอุดรน่ะว่าจะต้องมีมีคนเข้ามาฝึกวิชาในดงอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ พอเรื่องนี้ตื่นมาผมยังคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราอุปทานไปนะแต่หลวงปู่เป็นคนที่พาผมเนี่ย ไปเห็นเรื่องพวกนี้ แล้วก็มีศิษย์ในดงหลายคนนะพี่ก็คือศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ย ซึ่งผมจำได้แค่สององค์คือหลวงปู่สุขกับหลวงพ่อเงินเพราะเราเห็นในรูป อืม เนี่ย ผมก็เลยมาคิดว่า ในว่าคุณเราขนลุกผมคิดว่าเอ๊ะผมผมถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่หลวงปู่ใช่หลวงปู่เทพโลกอุดรไหม
อืม
ท่านก็ไม่ตอบฮะ ท่านยังชี้มือไปอีกนะก็คือแบบ คำว่าเทพโลกอุดรเนี่ยเหมือนกับว่า เราเข้าใจว่าคือมีหลายคนนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืมอืม
ท่านก็ชี้ชี้ไปชี้ไป พอสักแป๊บหนึ่ง พอจะกลับท่านบอกอ้าวกลับ กลับได้แล้ว พอผมกำลังหันหลังจะกลับท่านบอกว่าให้ผมหันกลับมาก่อนอย่าพึ่ง แล้วท่านก็เอามือนะพี่มาลูบที่ท้องผมนะ
อืม
มาลูบที่ท้องผมแล้วก็เป่าพ่วงเลยนะเป่าพ่วง พอเป่าเสร็จแล้วมันเหมือนเราโดนหมัดฮุกอะพี่ เราก็จุกเนาะผมก็เอนตัวก้มลงเงี้ย
อืม
ก้มลงไปปุ๊บหัวเราก็ไปอยู่ตรงเหมือนกับปากท่านน่ะท่านก็เป่าหัวผมอะ
อืม
ไล่ไปลงข้างหลังเลย
อืม
เออแล้วผมก็สะดุ้งตื่นพอสะดุ้งเสร็จปุ๊บ ผมก็เฮ้ย หายปวดท้องแล้วแล้วผมก็มานั่งจดนะพี่จดใส่กระดาษอะว่าผมฝันเห็นอะไร
อืม
เนี่ยเนี่ยนี่คือเรื่องหลวงปู่สวงนะ ที่ที่ผมแบบ
อืม
ไม่รู้อาจจะมีคนเจอไอ้นั่นมากกว่าผมนะแต่
อืม
ผมเห็นแค่ครั้งเดียวคือครั้งนี้นะ ที่เห็นในอาจจะเป็นในนิมิตก็ได้
แล้วก็ไม่เจออีกเลยไม่ไม่ไม่เห็นอีกเลย
แต่สิ่ง แล้ว ไม่เห็นนี่เลยครับแต่มันมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งครับพี่
อืม
ทุกครั้งที่ผมต้องการที่อยากจะรู้อะไรหรือว่ามันสุดๆในชีวิตแล้วนะ ผมอาราธนาหลวงปู่สวงนะทุกอย่างชัดเจนหมดเลย
อืมแสดงว่าต้องมีต้องมีบุญสัมพันธ์กันแน่นอนนะ
อาจจะเป็นไม่ได้นะพี่เนาะเพราะมันหลายภพหลายชาติเนาะ
อืม อืม
เช่นอันนี้คือชัดเจนรู้ไหมพี่เรื่องอะไรเรื่องผู้หญิง
อืม
คือผมมีแฟนเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆอ่ะ
อืม อืม
เราก็มีผู้หญิงนู่นนี่นั่นนะแต่มันมีคนหนึ่งอ่ะที่เราโอเคเรารักเราชอบแต่ว่าเขาอยู่ร้อยเอ็ด
อืม อืม
เขามาเรียนหนังสือช่วงมาเรียนหนังสือก็ไม่อยู่กับเราพ่อแม่ไม่รู้เรื่องหรอก
อืม อืม
ช่วงกลับก็ไปอยู่ร้อยเอ็ด เสร็จแล้ววันหนึ่งเรารู้สึกแปลกๆเอ๊ะทำไมมันมันเหมือนมีเซนส์อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ไป วันนั้นรู้สึกว่าจะไปไหว้หลวงปู่ที่ที่ท่านอยู่ในโรงแก้วเนาะ
วัดไพร
พอขากลับใช่ครับวัดไผ่พอขากลับมาถึงสังขะก็จอดรถ นะแล้วก็ผมก็เลยว่า ไหนๆก็ไปหาหลวงปู่แล้ว ขอบารมีหลวงปู่สักครั้งดีกว่า ผมอยากรู้เรื่องให้มันชัดเจนเลยดีกว่ามันคืออะไรเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องมามาคิดมากกับผู้หญิงคนนี้
อืม
อ่า ผมก็ยกมือไหว้ถึงหลวงปู่หลวงปู่ขอให้ผมไม่รู้เรื่องนะให้มันชัดเจนเลยว่ามันมีใครไหมอะไรไหมนะ ผมก็พออธิษฐานเสร็จผมก็ยกโทรศัพท์โทรหาผู้หญิงคนนั้น ก็โทรไป พอโทรไปเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จคุยเสร็จปุ๊บ เขาก็คุยว่าเขาอยู่บ้านนู้นนี่ พอวางสายปุ๊บ บังเอิญผมอะ ไม่ได้กดวางสายพี่
จากที่คุณหนึ่งไม่ได้กดวางสาย แล้วเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มันจะเป็นการประจวบเหมาะไหม หรือว่าที่ขอให้หลวงปู่ ช่วยไขปัญหาที่มันคาใจอยู่ให้กระจ่าง ติดตามเรื่องราวต่อไปของคุณหนึ่งในคลิปหน้า ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์ เพื่อช่วยกันเผยแผ่เรื่องราวของหลวงปู่สวง กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ